ไม่มีครับไม่มีไม่มีนี่ผมจะผมจะไปรักด้านแล้วครับข้าอด้านเลยไม่ต้องเปิดเปิดปิดก็ปิดกอ

ลมาถด้องานีมาอีกล้วัสองเกาฟังน้ดีวะวางนักเดือดเขาของยัเข้ามาเียกได้ตัวเนนั่งเละเขาใจดีให้เดนคุว่าเชอมันให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยผมจะเข้ามาเียไม่ใหยากนาอยากนา pol tapi dilapi ga ฮัลโหลต้องรู้เลก็จับได้สามอกกันเลขับเองหเล้ับรถูลงมาอย่างรเทหฮะัเองไหมับเงไับอย่างไรถู้คันนี้ขึ้นในวันไหนเอาวันนี้มันที่วันนี้ที่จีบอดขึ้นในวันไหน เมืวาอ่าสิบแปดไว่าลงมาถึงไมืไหรต่อลงมาถึไเมว่าวาอืมมามาวันอืมสง